กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้มาพบกับน้องแบงค์แซมมี่แล้วก็ดาวเฮืองพี่น้องเอ้ย กำลังสิป้อนข้าวน้องแบงค์ให้น้องมี่ไปโรงเรียน ให้น้องแบงค์ไปโรงเรียนพี่น้อง
นี่กินโจ๊ก
ให้เอื้อยไปส่ง
หอมได้
ขายเครื่องคือเก่าพี่น้อง อยู่ฮ้านคือเก่ามื้อนี้ ดาวเฮืองก็อยู่ฮ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันสิมาป้อนข้าวน้องแบงค์ เพิ่นอยากกินโจ๊กก็เลยไปซื้อโจ๊กมาให้กินพี่น้องเอ้ย มากินโจ๊กมา อ้วน เหลือเท่าใดเงินน่ะลูก
เหลือ 0 ค่ะ
เหลือ 14
เหลือ 0
ยังเหลือ 0 บาท
เงินน่ะแหละ
ใช่
บ่ทันเหลือพอกีบ
เอาไปโรงเรียนเด้อ เงินกินนี่นะ ใบ 20,000
ได้อีก
พอแล้ว เอาหลายๆ ส่ำนั้นแหละ ไปซื้อหยังซะ คือหมด ก็เดี๋ยวทอน 14 6,000 ฮะ
ฮะ
ก็เดี๋ยวว่าทอน 14 ให้เอื้อยไปส่งเลย ตอนแรกให้เอื้อยไปฮับเด้อ
โอเคค่ะ อยากกินนำแบง
เป่า เป่าแล้วก็ป้อนน้องไว้ซะไว้ เอาลงแล้วป้อน เป่าป้อนน้องไว้ ที่ซื้อเอาติซะ กินบ่
กินบ่เบิดดอกจ้า
กินนมไหมซะ แม่บอกนะ เอาไปป้อนน้องอะ นั่งป้อนน้องเด้อ ค่อยๆ ป้อนน้อง แม่สิปิ่นพัดลมมาให้ จึงเย็นไว้อะ เออ อ่ะ ป้อนน้องซอยแม่ เฮ็ดเวียกซอยแม่เด้อ
อุ๊ย อยากกิน
อยู่ฮ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เออ บ่ได้ไป มันจะไปอยู่
เว้าหลายบ่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เจ็บอัน เจ็บคางกระไตแน่พี่น้องเอ้ย อยู่ซื่อๆ ก็เจ็บพี่น้อง แสบอยู่ มีเป่าให้น้องในฮ้อนบ่จ้าฮะ
เด้
เป็นอีหยัง สองให้น้องป้อนข้าวกันพี่น้องเอ้ย
จะแม่นเสื้อดำแม่เอาให้น้องใหม่เด้อ
เสื้อเป็นหยังลูก ไปถืกหยังเลย
สติกเจ้า
อ้าว แดงหมดแล้ว ไปหลิ้นนะนะ ฮะ นุ่งเสื้อแขนยาวใส่สาขาตลาดบ่มีเด้อลูก แต่อยู่เฮือนพู้นแหละ
ละเอียดน่ะ เอาให้นุ่งตัวหนึ่งแล้วบ่พอดี
มันน้อยบ่ลูก มันน้อยหรือมันใหญ่ลูก
มันน้อย
พุงใหญ่โพดบ่ลูกบ่ ป้อนระวังถืกเสื้อน้องเด้อลูกเด้อ ให้สามีป้อนข้าวน้องพี่น้องเอ้ย ดาวเรืองก็มีเรื่องสิมาแจ้งพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะจั่งใดกะถ้าฟังนำกัน แล้วกะขอให้อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าดาวเรืองกะเฮ็ดดีที่สุดแล้ว จากนี้ไปก็จะอยู่กับลูกๆ พี่น้องเอ้ย สามคนเฮาก็กลับมาเป็นคือเก่าเฮาพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เฮืองแล้วก็เด็กน้อยเด็กๆ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ เนาะ สำหรับกำลังใจที่ผ่านมา ดาวเรืองก็มีเรื่องอุกใจหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเว้าหลายบ่ได้ เจ็บ เจ็บปากพี่น้อง ขายเครื่องก็โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ขายดีคือเก่าหั้นแหละ ก็เรื่อยๆ พี่น้อง อากาศก็เริ่มสิเย็นๆ พี่น้อง นี่ก็ขายเครื่องคือเก่าพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ลูก
แซ่บ แม่ แม่
กินข้าวแล้วปิง
กินแล้วนะ
อืม
แม่
อืม
เข้าเด้
คือกัน ไปถามหน่อย
คือบ่ให้เขาไปส่งจะเลย
อืม เอาเถาไปช่วยได้แม่สี ลงแต่เช้าแม่สีลงก่อนเด้อ
แม่สิลงจากโม
เออเอาไผสิไปหาบจะสิมาจากโมง
โอ้โหบ่รู้คนเบิ่ง
กะยาซาไปโลด
ให้ไปส่งเขา ให้ไปส่งเขา
เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย อันน้องสาวอัน อ้ายเพิ่นถือรถตำขาหักพี่น้องเอ้ย แล้วเรื่องกะ บ่ทันได้ไปจอบซ้ำพี่น้อง หากะรถตำพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปซ้ำเด็กน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำพี่น้อง
เดี๋ยวไปบ่เหมือน
ไผสิไปส่งซะ เอื้อยก็บ่อยู่ฮะ ถ้าเขาไปลินหานไปเอียนนะลูกเด้อ บ่มีพ่อเลยต้องเป็นคนหูเด้อเข้าใจอยู่แม่เว้านะเด้อ
ได้นะได้แล้ว
เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย อ้ายน้องสาวก็ถือรถตำแล้วเรื่องก็รู้สึกบ่ดีมื้อนี้รู้สึกสบายบ่สบายโตนำพี่น้องเอ้ย เอาค่อยๆป้อนน้องติเลยลูกมี่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกค่อยๆเป่าใส่พัดลมนะลูก
เพราะมันเหมือนมีผลนะ ผล บ่ของ ไงอย่างนี้ผลตัวเท่านี้เอาข้าวกดไปในยาไปยาลมเสีย เอามันใส่ขั้นว่าข่อยละเว้ยผมบ่ได้สน ว่าได้ยินจากแม่ไปได้คำพาเจ้ามานำหัวไปอยู่ที่เจ้าของใหญ่เขาเลย นี่พวกเขาหู ไอ้ของว่าเขาหู วะ เขาไปทางไหนวะ เนี่ยนายอย่างนั้นคนแต่ยิ่งยังทำ ใครจะเยอะมันเข้าหน้า เยอะมาหอม เล่นแบบนี้
จะมีทำหน้าที่ป้อนข้าวน้องพี่น้อง มีเป่าให้น้องหน่อยเด้อลูก
เป่าแล้วมัน
ไอ้ของเรานั่นเพราะมันเป็นคนเบิดหน้า ยันมัน ที่คนนี่อย่างหน้าเรื่องแน่ แต่ว่าเขาว่า
เพิ่นกินแล้วเลยพี่น้องเอ้ยดาวเฮืองกับลูกขายเครื่อง มื้อนี้กา คนหลายอยู่พี่น้องมันเริ่มหนาวฮะ
ให้อิ่มแล้ว
บ่ได้ไปซ้ำโรงเรียนน่ะ
ลูกน้อง
อ้ายของเอ้ยรถตำลูกบ่มีผู้ไปเบิ่งเรากำลังไปเบิ่ง
ครับ
บ่มีผู้ไป
ไป
อยากไปบ่มีผู้ไปส่งเจ้าลูก
เขาย่างไป
ย่างไปนะได้ลูกย่างไปหมดแล้วโจ๊กน่ะ
ย่าง
มาแม่สิป้อนมา
ให้อิ่ม
อิ่มแล้วเอาไว้ลูก
เขาไปก็ได้
ไปไส
ไปโรงเรียน
ไปน้ำไผ
ไปคนเดียว
โอ้ยบ่ไปบ่ไป
อยากมา
มันบ่มีไผไปส่ง
อยากมา
เอาอย่าแอบแม่ติแหละ
อยากไป
ไปสิไปหาบเจ้า
ก็ย่างมาเอง
ให้ย่างเมื่อเออสิโทรหาเฒ่าก่อนเด้อจ้ะเด้อ
ฮะ
โทรหาเฒ่าใหญ่ก่อนเด้อ เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้เครื่องกับสิเด็กขอลาเพียงส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง แล้วเรื่องกับบ่ได้แต่งหน้าจ้ะพี่น้องเลย อยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนเด้อ ขอบใจสำหรับกำลังใจดีๆเนาะก็ขอบใจหลายๆพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี